ชาวเชียงใหม่มารอรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระราชินีนะครับที่จะได้เสด็จพระราชดำเนิน เพื่อพระราชทานปริญญาบัตรแก่นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ บริเวณกองบิน 41 เชียงใหม่พสกนิกรทั่วทุกสารทิศนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะสวมเสื้อสีเหลืองต่างพากันมารอรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีซึ่งจะได้เสด็จพระราชดำเนินพระราชทานปริญญาบัตรแก่นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคเหนือบางรายเนี่ยนะครับมารอเฝ้ารับเสด็จตั้งแต่เช้าเลยนะครับแล้วก็บอกว่าดีใจแล้วก็ตื่นเต้นตลอดชีวิตไม่เคยได้เฝ้ารับเสด็จดีใจมากๆนะครับที่พระองค์ท่านได้เสด็จพระราชดำเนินมาที่จังหวัดเชียงใหม่หลังขึ้นครองราชย์เป็นครั้งแรกนะครับ
ได้มาลองเฝ้าเสด็จขององค์ในหลวงครับ
กี่ครั้งแล้วคะ
คือครั้งแรกเนี่ยครับผมครับ รู้สึกว่าปลื้มปิติครับมาครั้งแรกเนี่ยครับ ครับผม
แล้วทีนี้เราตั้งปณิธานจะทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ยังไงบ้างคะ
เราก็จะตั้งปณิธานว่าเรามีพระมหากษัตริย์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ทุกรุ่นไปเนาะก็อยากจะว่า วัฒนธรรมประเทศไทยเรามันยังไงเราต้องมีพระมหากษัตริย์ คุ้มครองกันดีที่สุดแล้วครับผม
ขณะเดียวกันค่ะทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าจะร่วมดำรงไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ประเทศไทยจะขาดซึ่งพระมหากษัตริย์ไม่ได้ทุกคนมีผืนแผ่นดินอยู่ก็เพราะเรามีพระมหากษัตริย์ค่ะ
ครับก็รู้สึกว่าภูมิใจและดีใจที่จะได้เห็นท่านครับ ก็ ตื่นเต้นนิดๆ <laughs> ครับ
แล้ว เป็นยังไงคะที่บอกว่าเราจะตั้งปณิธานความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์
ครับผมตั้งปฏิฐานตั้งแต่ร.9แล้วฮะว่าเราอยู่แบบ รู้รักสามัคคีอยู่แบบพอเพียง นั่นแหละนะครับ
ค่ะแล้วองค์ที่10มาต่อยอดเศรษฐกิจพอเพียงตรงนี้เป็นดีไหมคะ
ก็ ชาติก็ต้องมีพระมหากษัตริย์ คู่ประเทศไทยครับ